สวัสดีครับผมช่างตามคลองโยงนะครับวันนี้ก็มีผลงานนะครับ ไม้ประดู่นะครับมาให้ได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นงานท็อป ไม้ประดู่นะครับทรงกำคอนะครับ เจลาย checker นะครับ ตรงไกตัวท็อปนะครับ checker ที่คอกับที่กระโจมมือนะครับ ร่องทองเหลืองนะครับ หลังยาวเมตรสี่สิบนะครับชักอ่าแปดสิบนะครับ ปีกข้างกาวห้าสิบเซนนะครับใส่ยางได้ห้าคู่นะครับ เป็นไกเซฟนะครับตัวนี้เป็นงานท็อปประดู่นะครับ สำหรับงานประดู่เอ่อผมทำเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ ติดลายเสือนิดหน่อยนะครับ น้ำหนักเอ่ออยู่ที่ประมาณสองโลห้า สองโลหกนะครับไม่เกินนะครับ ชุดนี้จะเป็นประดู่ทั้งหมดนะครับ สเต็ปเดียวกันหมดเลยนะครับตัวนี้ checker รางทองเหลืองไกเซฟโก่งไกนะครับ น้ำหนักไล่เลี่ยกันนะครับประมาณสองโลห้า สองโลหกไม่เกินนะครับ นี่ครับ เป็นประดู่ส้มนะครับพันท้ายไม้ประดู่แดงนะครับ ลายก็จะประมาณนี้นะครับ หลังกึ่งอ่อนกึ่งแข็งเหมือนเดิมนะครับ อีกห้าสิบเซนรับยางห้าคู่นะครับที่ปลายเรียวนะครับ สุดท้ายก็เป็นงานประดู่ลายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นรางสีดำนะครับ สีดำก็เล็งง่ายนะครับ แต่เวลาโดนอะไรมันจะถลอกนะครับไปล้างประดู่ทำสีนะครับตัวนี้ ก็ปืนยิงปลานะครับผมจะทำอยู่ที่เริ่มต้นที่ สี่พัน บาทขึ้นไปนะครับจนถึงราคาหมื่นนะครับแล้วแต่ ไม้นะครับแล้วแต่ option งานนะครับผม ก็ถ้าใครนะครับก็สนใจนะครับก็ติดต่อนะครับ สอบถามมาได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สอง เจ็ด นะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ